คลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์เรื่องของการเลือก Power Supply ในระดับที่ Advanced ขึ้นมากว่าเดิมนิดหนึ่งนะนิดเดียว จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลย ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมพีทจาก iPitch Channel นะครับ Channel นี้เนี่ยเน้นให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับที่เอาไว้เล่นเกมเอาไว้ตัดต่อเนี่ยเอามาขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อสร้างรายได้กันนะครับ โอเคครับ ประเด็นของวันนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของการเลือก power supply นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ทำเรื่องของวิธีการเลือกเบื้องต้นในสไตล์ผมไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมได้เกริ่นไว้เล็กๆนะครับว่า มันจะมีเรื่องของ power efficiency นะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเหมือนเจาะลึกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เรื่องของว่าpower เนี่ยมันจะมีหลายๆแบบใช่ไหมครับ เท่าที่เรารู้กันในท้องตลาดเนี่ยมันจะมีตั้งแต่เป็น silver gold อะไรเงี้ย bronze อะไรเงี้ยครับแพลตินัมหรือว่าจะเป็นไทเทเนียมหรืออะไรเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูแค่เรื่องของราคาเนี่ยก็จะพบว่าไอ้ตัว ที่เป็นแพลตินัมหรือว่าไทเทเนียมหรืออะไรเงี้ยมันจะมีราคาที่แบบแพงกระโดดไปเลยนะครับ ก็คลิปก่อนเนี่ยผมได้บอกว่าถ้าเราจะเลือกก็เลือกเป็นแบบโกขึ้นไปแล้วกันเนาะมันจะดีกว่านะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับว่าเพราะอะไรทำไมเราถึงต้องเลือกแบบที่มันแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ไปชมกันในที่หน้าจอเลยนะครับ โอเคครับ ก็ตัดมาที่หน้าจอของเรานะครับ อันนี้เนี่ยผมได้ทำเป็น Google Sheet ขึ้นมาแล้วนะครับ เรื่องของ Power Efficiency นะครับ ซึ่งเอาเป็นว่าผมขออ้างอิงจากเว็บ Socon อันนี้นะครับ คือเว็บเขาเนี่ยก็ มีให้ข้อมูลนะครับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ มาตรฐานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งผมขอเปิดแค่ตัวตารางอันนี้นะครับ ที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่ามี bronze silver gold platinum titanium พวกนี้นะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะดูในตารางของเว็บนี้นะครับ มาดูช่อง 230 โวลต์ ก็คือใกล้เคียงกับไฟบ้านเรานะครับ ทีนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมองอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดกรณีที่เราเลือก power ถูกๆนะครับ เป็นบอนสมมุตินะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟเนี่ยอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับ โดยประมาณนะ คือตัวอย่างของอันนี้เนี่ยผมจะเอาใกล้เคียงแล้วกันนะครับ เป็นตัว 3070 หรือ 60 Ti นะครับ ผมคิดโหลดที่ใบละ กินไฟใบละ 140 วัตต์นะครับ คูณด้วย 6 ใบนะครับ เนี่ยนะ แล้วก็ได้ 840 บวกด้วยระบบสัก 160 เลยนะครับ ตีแบบหนักๆไว้ก่อนนะครับ ว่า 1,000 อย่างเงี้ยครับ ก็คือเครื่องที่เป็นโหลดใช้ 1,000 วัตต์นะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น power ที่เป็นบลอนซ์นะครับ ระดับบลอนซ์เนี่ย 80 plus bronze นะครับ ถ้าเกิดเราเลือกเป็นลูก 1,000 วัตต์เลยนะครับ เป๊ะๆนะ ก็จะได้ efficiency อยู่ที่ 81% นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราปรับโหลดนะครับ เช่นเพิ่ม power เป็น 1,000 วัตต์ 2 ลูกแทนนะครับ เนี่ยโหลดมันก็จะอยู่ประมาณ 50% ก็คือได้ efficiency อยู่ที่ 85% นะครับ หรือกรณีที่ เรื่องของ 1,000 วัตต์เดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราปรับมาเป็นระดับโกอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 92% เนี่ยนะ อ่ะแพลตินัมก็ 94 นะ ซึ่งผมได้ทำเป็นตารางนะครับ เทียบไว้เลยนะ นี่นะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ จริงๆ ตอนแรกอัดคลิปไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่า <laughs> ผมทำผิดพลาดนะ ไฟล์มันหายไป <laughs> ก็เลยอัดใหม่นะ อ่ะ อันนี้นะครับ ผมขอให้ข้อมูลเล็กๆ อย่างนี้ก่อนนะครับ ว่ากรณีที่เป็น 81% อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราต้องการใช้ไฟ 1,000 วัตต์นะครับ คือตัวเครื่องเนี่ยต้องการสูบไฟเนี่ย 1,000 วัตต์นะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะไอ efficiency เนี่ยมันคืออะไรเนาะ มันก็คือไอเครื่องเนี่ยมันใช้พันอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ทีเนี้ย ไอตัว power เนี่ยจะเป็นตัวแปลงนะครับ จากไฟบ้านเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ส่งมาให้เครื่องเราเนี่ย1,000 วัตต์นะครับ วิธีคิดนะครับก็คือให้เอา 1,000 อันนี้นะครับ ไปหารด้วยตัว efficiency นะครับ ก็คือ 81 แล้วก็เอา 100% คูณกลับคืนเข้าไปนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นกรณี 81%เนี่ย เราจะต้องใช้ ตัวเลขอันนี้นะครับ มาคิดค่าไฟเนาะ 1 2 3 4 อันนี้เลขสวยมากเลย อันนี้นะ 1,234 นะครับ ซึ่งในตารางนะครับ ผมก็ทำไว้อยู่ในช่องนี้นะครับ ไฟที่ใช้จริงๆนะ ก็คือไฟที่ถ้าเกิดเราเอาตัววัตต์มิเตอร์หรืออะไรเงี้ยไปวัดนะครับ มันก็จะ ได้ตัวเลขตัวนี้มานะครับ ซึ่งผมคีย์เป็น0ไว้เนาะ เนี่ยนะ กรณีถ้าเป็น 85 นะ ก็จะใช้ไฟเท่านี้ เนี่ยนะ ก็เรียงกันไปนะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็นตัวสีนะครับ ถ้าสีออกไอ้แดงๆอันนี้ก็จะเป็นบอนนะครับ ถ้าเป็นโกก็เป็นช่องนี้นะครับ อันนี้คือโก 100% นะครับ ก็คือเลือกลูก 1,000 วัตต์มาใช้นะครับ กับอีกอันนึงนะครับ เลือกเป็น ลูก 1,000 2 อันนะครับ ก็คือโหลด 50% เนี่ย ก็จะอยู่ในช่องนี้นะครับ อันนี้นะ ก็คือไฟที่น่าจะวัดได้จากตัววัตต์มิเตอร์นะ ทีนี้นะครับ ผมก็เอามาคำนวณเป็นค่าไฟนะครับ ค่าไฟช่องแรกเนี่ยก็คือค่าไฟเป็น รายวันนะครับ เอาเป็นว่านะครับ แค่รายวันเนี่ยมันก็จะมีความต่างเล็กๆแล้วนะครับ ก็คือถ้าเราเลือกเป็นตัวบอนที่เป็น กินโหลดเยอะๆนะก็คือ efficiency อยู่ที่ 81% เนี่ยมันก็จะกินไฟนะครับอยู่ที่ 123 บาทนะครับต่อวัน วิธีการคำนวณค่าไฟนะครับ ถ้าเกิด เอาแบบสูตรลัดง่ายๆนะครับ ก็คือเอา 10 ไปหารจำนวนวัตต์เลยนะครับ ซึ่งผมได้อธิบายอย่างละเอียดแล้วอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เรามาดูช่องถ้าเกิดเป็น Platinum ไอ้ Platinum ของผมก็คือช่องฟ้าเนี่ยนะครับ ก็คือใช้ไฟไป106 บาทนะครับ ซึ่งมันก็จะมีความต่างกันอยู่ 17 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะ ต่อวันนะ ทีนี้อันนี้เป็นรายเดือนนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกเป็น Gold หรือ Platinum เนี่ย ค่าไฟก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,200 บาทนะครับ แต่ถ้าเลือกเป็นบอนด์เนี่ย ก็จะต่างกันอยู่ประมาณ 500 บาทกันเลยนะครับ นี่นะ อยู่ที่ 3,700 นะครับ หรือถ้าปรับโหลดแล้วเนี่ยก็ 3,500 เนี่ย ก็ต่างกันกับโกเนี่ยอยู่ที่ ประมาณ 300 นะ 300 บาท 250 บาทประมาณนี้นะครับ โอเค พอเรามาดูช่องเป็นรายปีนะครับ รายปีเนี่ย อันนี้นะ ช่องนี้นะ รายปีเนี่ยค่าไฟก็จะเริ่มเยอะแล้วเนาะ อันนึงเนี่ยคือตัวเลขมันก็จะขยายขนาดมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ เนี่ยนะ ถ้าเราเอาแบบปรับโหลดแล้วเนี่ย 429 อันนี้นะครับ ต่างกับ 39,000 เนี่ยอยู่ ประมาณ 3,000 เลยนะใกล้เคียงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมามองในระดับแพลตินัมเทียบกันแล้วเนี่ย มันก็ต่างกันอยู่ 4,000 บาทเลยนะครับ อันนี้คือ 1 ปีเนาะ ทีนี้ถ้าเราเทียบว่าต่างกัน สมมุตินะ เราพูดถึงแพลตินัมคู่กับไอตัวบอนด์อันนี้นะครับ เอ้ยไม่เอาดีกว่า เอาเป็นโกนะครับ เทียบกับบอนด์ดีกว่านะครับ เพราะว่าโกเนี่ยราคามันจะไม่ได้สูงมากนะครับ อ่ะ พอเทียบกันเนี่ยต่างกันอยู่ประมาณ 90 ประมาณ 3,000 นะครับ พอ 3 ปีเนี่ยนะ ก็คือช่องนี้นะครับ ผมเอา 3 มาคูณเข้าไปเนี่ย ความต่างนะครับ เรื่องของค่าไฟเนี่ยต่างกันเยอะอยู่นะ ก็ประมาณ 10,000 เลยนะ เนี่ยนะ ดูช่องนี้เทียบกับช่องนี้นะครับ ซึ่งผมได้ทำสรุปอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือส่วนต่างของไทเทเนียมแพลตินัมนะครับ ก็คือเอาช่องนี้นะ 3 ในระยะ 3 ปีเนี่ย คือผมจะเอา 3 ปีเนี่ย ก็คือตีว่าประกันการ์ดจอหมด ก็คือถ้าระยะ 3 ปีคืนทุนเนี่ย เอามาหักลบกันเนี่ย ในระยะ 3 ปีเนี่ย ความต่างของค่าไฟนะครับ อยู่ที่นี่เลยนะ ถ้าอย่าง มาดูช่องแพลตินัมอย่างเงี้ยครับ อ่ะ ก็ต่างกันอยู่ เดี๋ยวนะ นี่เลยนะ เป็นหมื่นเลยนะครับเพื่อนๆ 12,300 นะครับ ซึ่งถ้าเราเอาส่วนต่างเป็นหมื่นอันนี้เนี่ย มาซื้อเป็นแพลตินัมไปเลยแต่แรกนะ เราก็จะได้อุปกรณ์ที่แบบ มี efficiency ที่ดีนะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ผมก็เนี่ยนะ หรือกรณีถ้าเกิดเราจะใช้เป็นแค่ระดับ Gold นะครับ เราก็เอาช่อง Gold ที่ 3 ปีนะครับ มาลบนะครับ ก็คือช่องนี้นะ มาลบกับไอตัวปรับโหลดแล้วเนี่ย ก็ตกประมาณเนี่ย 9,800 นะครับ 9,800 บาทนะครับ ซึ่งเอาเป็นว่านะครับ อันนี้ ก็ต่างกันอยู่ 10,000 เนาะ 10,000 เนี่ย เราเอามาซื้อ เป็น power upgrade เนี่ย มันก็ยังได้เยอะกว่าเลยนะ อันนี้ในมุมผมนะครับ ก็เลยคิดว่านะครับ เรามาเลือกนะ ก็เลือกเป็นระดับ Gold ขึ้นไปเนี่ย ก็น่าจะโอเคสุดนะครับ ซึ่งส่วนต่าง Gold กับ Platinum นะครับ ถ้าเราจัดโหลดดีๆเนี่ย มันก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ เนี่ยนะ ต่างกันแค่ 3 ปีเนี่ย อยู่ที่ 2,500 บาทเองนะครับ โอเคไหม ก็โอเคนะครับเพื่อนๆ ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับว่าถ้าเกิดเราจัดโหลดอย่างดีแล้วนะครับ ก็คือโหลดเนี่ยควรจะต้องอยู่ที่สัก 50% นะ เพื่อให้ได้ efficiency เนี่ย เต็มที่นะ ก็คือถ้าเกิดเปิดในตารางเนี่ย ก็จะอยู่ในช่องที่เป็นแบบว่า ที่มันดูคุ้มค่าที่สุดประมาณนี้นะ เนี่ยนะ อันนี้นะ เนี่ยก็คืออ่านอยู่ในช่องโหลด 50% นะครับ ซึ่งเอาเป็นว่านะครับ เท่าที่คำนวณมาทั้งหมดนะครับ ตัว power นะครับ ถ้าเราเลือกได้เนี่ย ก็เลือกเป็น Platinum ไปเลยก็จะดีกว่านะครับ แต่ถ้า Platinum มันดูแพงไปนะครับ ก็เลือกเป็นระดับ Gold เนี่ย ก็จะคุ้มค่าที่สุดนะครับ ซึ่งส่วนต่างของค่าไฟนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่เป็น 1,000 วัตต์เนี่ย มันก็ต่างกับตัวบอนด์เนี่ยอยู่ถึง 10,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่านะครับ เรื่องของความคุ้มค่าคุ้มทุนหรืออะไรเงี้ยครับ อันนี้ผมแค่แชร์ไอเดียในฝั่งทางนี้อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าในฝั่งอื่นๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้แชร์เนาะ ก็ถ้าเกิดใครคิดเห็นว่ามัน ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าผมตกหล่นประเด็นไหนไปเนี่ย ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะคอยนำเสนอแล้วก็อัปเดตนะครับ ก็เอามาแชร์กันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม